เฮ้ยชุบปิ๊งปิ๊งสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกับไมรานิจาเย่สำหรับวันนี้เพื่อนๆจ๋านี่เลยครับผมเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็อ้าวเฮ้ยอะไรว่าครูมวลชาลมูล Figuarts 2.0 คืออหยังนะครับผม รีวิวไปนานมากๆแล้วไม่ใช่เหรอใช่ครับเพื่อนๆนะครับตัวนี้ครูมวลรีวิวไปนานมาชาติหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ที่เอามาให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันมีการอัปเกรดเว้ยเพื่อนๆนะครับผมก็สำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นของทางสปอนเซอร์อีกแล้วครับท่านนะครับเป็นของทางครูบอลนะครับครูบอลเขาบอกว่าอ้าวให้ตัวนี้มายืมรีวิวแต่ว่ามันวิเศษตรงที่ว่ามันมีการอัปเกรดเรื่องของหัวโมแล้วก็เข็มขัดที่สามารถเปิดไฟได้ นะครับอ่ะเพื่อนๆเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าด้านในเนี่ยมันจะหล่อจะเท่ขนาดไหนเห็นครูบอลเขาการันตีเหลือเกินว่ามันดีซะเหลือเกินเลยทีเดียวเชียวครูบอลก็ไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันอยากจะรู้กันว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับอันนี้แพคเกจจิ้งตัวเก่าก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะนะครับมันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรปกติเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับว่าไอหัวโมนะครับมันเปิดไฟได้เนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนโอเคเดี๋ยวกลับมาครับไป เฮ้ยชุบ ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆนี่เลยจ้านะครับผมกับเจ้าชลมูลนะครับผมที่เป็นของทางสปอนเซอร์ของครูบอลเขานะครับที่เขาบอกว่ามันดีกว่าตัวเก่าตรงที่ว่ามันมีการอัปเกรดนะครับที่หัวนะครับแล้วก็ตรงที่ส่วนที่เป็นเข็มขัดนะจ๊ะนะครับผมก็เนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นความแตกต่างกันไหมนะครับเห็นความแตกต่างของตัวมันหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวครูมวลนะครับแว็บแรกที่มองนะครับตอนแรกที่เห็นตอนที่เปิดกล่องมาก็จะเห็นว่าหัวจะมีความแปลกๆไปนะครับเขาก็เช่นกันเข็มขัดก็เช่นกันนะครับเหมือนสีที่เข็มขัดเนี่ยมันจะมีเยอะขึ้นมามากนะครับผมแต่ทีนี้อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับอย่างที่ครูบอลแกพูดมาว่ามันมีการเปิดไฟได้อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองดูนะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าพอเปิดไฟได้จะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือเปลี่ยนหัวไปแล้วนะครับเปลี่ยนหัวเป็นแบบเปิดไฟแล้วแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นเหมือนกับเป็นสวิตช์เนาะนะครับจะเป็นเหมือนกับเป็นแม่เหล็กเนาะขออนุญาตจับก่อนนะครับอ่ะลองดู จุ๊บ แวมเปิดไฟแล้วนะตอนนี้นะ จุ๊บ อ่ะตอนนี้นะครับไฟที่ตา นะครับไฟที่ตากับเข็มขัดเห็นไหมครับสว่างขึ้นอย่างชัดเจนนะเดี๋ยวคุณมัวลองดับไฟสักนิดนึงก่อนดูที่เห็นชัดขึ้นไหมโบ๊ะ ชัดขึ้นไหม นะครับจะเห็นว่า ไฟที่ตานะครับแล้วก็ที่เข็มขัดเนี่ยจะสว่างขึ้นเห็นชัดเจนเนาะเพื่อนๆเนาะนี่เห็นไหมฮะ เอามันก็ได้อีกมิติหนึ่งเหมือนกันนะครับในการเล่นเนาะเวลาเอาไปถ่ายภาพมันก็จะได้แบบว่า เพิ่มจินตนาการความสมบูรณ์แบบให้ของภาพเราของวิดีโอเราให้มันสนุกมากขึ้น กับการมีของโมอะไรพวกนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับทาง Official เขาไม่ยอมทำนะครับเราก็เลยต้องมา <laughs> หาเอาที่เป็นแบบ feel third party พวกนี้มาเล่นกันเองเนาะเพื่อนๆเนาะเฮ้ยก็สวยดีก็เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่เลยละนะครับผมกับการเปิดไฟของ Shadow Moon เพราะตามันเขียวปัดดีซะเหลือเกินนะครับแล้วก็เข็มขัดก็จะมีแสงขึ้นมานะครับผม แต่ถ้าที่ครูมวลมองครูบอลเขาการันตีบอกมาว่าหัวมันสวยขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ ดีขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับว่ามันเหมือนขึ้นอ่ะทีนี้ครูมวลก็ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่แล้วครูมวลเองก็หลังๆมาไม่ค่อยได้จับ Shadow Moon เท่าไหร่เดี๋ยวลองเอาตัวเก่ามาเปรียบเทียบว่ามันต่างกันขนาดไหนเนาะชุบเพื่อนๆทีนี้ลองเอามาเปรียบเทียบกันเลย นะครับผมกับเจ้าหัวโมนะครับเข็มขัดโมด้วยแล้วก็กับตัวเก่า original ดั้งเดิมนะครับนี่เลยครับก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับผม ถ้ามายืนเทียบกันอย่างนี้เลยนะจะเห็นกันมาดูกันชัดๆอีกสักที นะครับนี่เห็นไหมครับ มันก็ต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆนะครับเนี่ยถ้าเราเห็นกันแบบโอ้โห นะครับความเรียวของใบหน้าด้วยนะครับเพราะว่าส่วนหัวโมนะครับใบหน้านะครับหัวมันจะดูเรียวกลมสวยกว่านะครับไอตัว original เนี่ยตรงหูเนี่ยนะครับที่มันเป็นหูตุ่มๆตรงเนี้ยมันจะดูอ้วนใหญ่ไปสักนิดนึงนะครับผมแต่อันนี้มันก็ เพิ่มให้มันดูมีมิติมากขึ้นสวยขึ้นพอเปิดไฟได้เพื่อนๆดูดิโอ้โห โอ้ยตายแล้วเลยนะครับผม แหม นะครับ มันสวยกันจริงๆนะครับผมเนี่ยมันแบบโอ้โหเฟี้ยวเงาะมากอะนะครับเนี่ย นี่นะครับก็อย่างที่บอกครับความคมต่างๆมันจะมีความคมขึ้นเห็นไหมตรงปากเด่นชัดเจนมากสีก็มีความแตกต่างกันด้วยนะไอ้พวกแถบต่างๆที่เป็นแถบสีดำอะไรพวกนี้จะเห็นชัดมากนะครับว่า ไอ้ตัวเนี่ยที่เป็นหัวโมเนี่ยนะครับที่เปิดไฟได้เนี่ยมันจะคมแล้วก็จะมีความตื้นลึกหนาบางที่โอเคกว่าอันนี้จะดูแบบเบอร์จืดๆเจือนๆไปเลยนะครับดูแบบไม่สวยไปเลย แหมพอเจอไอ้ตัวหัวโมไปนี่คือแบบกรี๊ดเลยนะครับผมแบบจบเลย <laughs> นะครับแหมอะไรมันจะขนาดนั้นวะนะครับผมแต่ก็สวยจริงๆนะครับก็ทำให้คุณมวลแบบอยากได้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็หัวโมพวกนี้ราคาก็ไม่เบาเช่นกันนะครับราคามันก็แบบประมาณ บางร้านก็เป็นพันบางร้านก็เกือบพันก็มีแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไปเจอร้านไหนกันแต่ถ้ามันเจอในราคาที่พันกว่าๆผมก็มองว่าอย่างนี้นะ ถ้าเราชอบจริงตัดใจซื้อไปได้ก็โอเคเนาะเพราะของพวกนี้มันอยู่กับเรามันก็อยู่กับเราไปนานๆนะเนาะนะครับผมแต่ว่าไฟพวกนี้มันก็มีระยะเวลาของมันนะมันอาจจะมีฐานเทิร์นหมดอะไรของมันได้เช่นกันนะเพื่อนๆนะครับด้านหลังเป็นไงก็เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า อะไรก็จะคมมากกว่าดูที่เข็มขัดเข็มขัดก็จะเห็นมีความแตกต่างชัดเจนมากๆเห็นไหมฮะเนี่ยโอ้โหเข็มขัดคือแบบ คือไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เป็นดั้งเดิมไอ้ตัวที่เป็นหัวโมไอ้ตัวดั้งเดิมเนี่ยเข็มขัดจะต่างกันอย่างชัดเจนตรงที่ว่ามันจะมีความตื้นลึกหนาบางของเส้นแถบต่างๆของตัวเข็มขัดโมมันจะชัดมากกว่าเลยเห็นไหม ชัดคมปิ๊งเลยอ่ะ เอาก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน นะครับมวลสนใจนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอัปเกรดให้น้องได้เมื่อไหร่นะแต่ก็สนใจนะเห็นแบบอยากอัปเกรดให้น้องให้มันเท่ขึ้นเลยอ่ะ นะครับผมทีนี้มาดูลูกเล่นของไฟกันบ้างนะเพื่อนๆนะครับไอ้ไฟหัวโมพวกนี้ส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเปิดแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บ นี่มันก็จะสว่างเลยเห็นไหมฮะเปิดตรงนี้ปึ๊บมันก็จะสว่างนี่เลยปิ๊งปิ๊งเลยเห็นไหมนี่ฟิงฟิงเลยแล้วมันจะชอบมีแบบไฟกระพริบอะถ้าเราไปแตะอีกทีนึงอะ เนี่ยฮะมันจะมีความกระพริบแบบตรงนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยมันจะมีแบบค่อยๆแบบค่อยๆค่อยๆสว่างวามวามเห็นไหม วามวามมาแบบเนี้ย เราไปแตะทีก็น่าจะปิดเลยนี่อันนี้คือปิดปุ๊บปิดอันนี้คือปิดละเปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บนี่นะครับมันก็จะเท่เก๋กูดแบบนี้เลยนะนี่ครับลูกเล่นของมันจะเป็นประมาณนี้ ก็เท่ดีอย่างที่พูดนะครับผมนี่เห็นชัดไหม น่าจะเห็นกันชัดอยู่ลองดับไฟสักดวงหนึ่งก่อนเนาะ จึ๊บนี่ยิ่งดับไฟตรงนี้ยิ่งเห็นชัดเลยไหมโอ้โห สะท้อนชุดเกราะมันแวววาวอยู่แล้วไงมันสะท้อนกับ reflect กับสีต่างๆมันทำให้แบบดูสวยมากขึ้นเลยเนี่ยคือเฟี้ยวเลยว่ะ เท่เลยเท่เลยเท่เลย <laughs> เอามาป้ายยากันขนาดนี้แล้วนะครับผมต้องโดนกันละมั้งผมบอกว่า <laughs> ก็สำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับกับเจ้า Shadow Moon งาน Figuarts 2.0 นะครับแต่มาในรูปแบบของอัปเกรดนะครับที่มีหัวโมกับเข็มขัดโมมา ก็สวยดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็เอามารีวิวเพื่อนๆนะครับเผื่อใครสนใจยังไงก็ลองไปหาซื้อกันมานะครับตามเพจของเราก็น่าจะยังคงหากันได้อยู่เรื่อยๆแหละของพวกนี้นะครับกับเจ้า Shadow Moon หัวโมที่ผมมองว่า ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับแล้วก็มันทำให้มันดูหล่อขึ้นสวยขึ้นสมจริงมากขึ้นสนุกมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนสำหรับหัวโมเนี่ยถ่ายภาพสนุกแน่ๆเพราะว่ามันไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ของการแต่งภาพแล้วไงเพราะว่าไฟมันเปิดได้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้แล้วไอ้พวกมดแดงเนี่ยถ้ามันเปิดไฟได้เนี่ยมันพอมันถ่ายภาพมันสนุกดีนะ ผมมองว่าอย่างนั้นเลยนะครับมันช่วยได้จริงๆนะครับผมก็เอามาอวดเอามาป้ายยากันเผื่อใครสนใจยังไงก็ลองไปตามหากันดูเนอะนะครับกับหัวโมแต่พิกัดของร้านเนี่ยคุณมวลก็ไม่รู้ว่าคุณบอลแกไปหาจากไหนนะแต่ผมก็เชื่อว่าตามเพจยังคงหาได้อยู่เรื่อยๆแหละนะครับก็สำหรับตัวนี้ก็จะเอามาอวดประมาณนี้ละกันกับเจ้า Shadow Moon หัวโมอัปเกรดโคตรเท่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วไฟวิบวับวิบวับนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากเพื่อนนะครับผมกดไลค์นะครับกด Subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะแล้วมารอดูอีกทีนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรนะครับมาป้ายยานอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย